พระองค์ก็สอนสัจธรรมแห่งชีวิตพอเราบอกว่าเป็นคริสตศาสนาคนก็จำกัดเฉพาะชาวคริสต์ พุทธเจ้าพอบอกว่าเป็นพุทธธรรมก็จำกัดเฉพาะชาวพุทธอันนี้เสียหายมาก แสงแดดนั้นเป็นของใคร ออกซิเจนเป็นของใคร แสงจันทร์เป็นของใคร สิ่งเหล่านี้เป็นของโลก สัจธรรมเป็นของโลก ถ้ามันดีจริงมันต้องดีสำหรับคนทั้งโลกฉะนั้นท่านไม่ต้องติดใจหรอกว่าสิ่งที่อาตมาภาพพูดเป็นของพระพุทธเจ้าหรือของใคร ถ้ามันดีจริงเอาไปทำเลย เหมือนออกซิเจนนะมันมีประโยชน์ ทำให้คุณมีชีวิต คุณไม่ต้องถามหรอกว่าออกซิเจนเนี่ยใครถือลิขสิทธิ์ไม่ต้องไปสนใจ เรามีเวลาแสนสั้น จะทำอะไรก็ต้องรีบทำจะเป็นอะไรต้องรีบเป็น และเมื่อได้ตัดสินใจที่จะทำแล้วนะมีสูตรสำเร็จให้ด้วย ถ้าจะทำนะทำให้ดีที่สุดณจุดที่ทำถ้าจะเป็นนะ เป็นให้ดีที่สุดณจุดที่เป็น ทั้งหมดที่พูดมาไม่ใช่อุดมคติ อาตมาเอาชีวิตไปแลกเอา เล่าจากประสบการณ์ตรงของตัวเองนี่แหละ นะแต่เล่าแบบ อ่อนน้อมถ่อมตนที่สุดแล้วเพราะเล่าเยอะๆคนไทยไม่ชอบ ใช่ไหม คนไทยไม่ชอบคนไทยที่ประสบความสำเร็จแล้วเอามาเล่าเยอะๆซึ่งต่างจากฝรั่งฝรั่งใครทำอะไรสำเร็จเขาจะเขียนเลย แล้วเขาจะบอกเล่าทุกอย่างไว้ในนั้นทั้งหมดแต่คนไทยเนี่ยถ้าใครมาเล่าเรื่องความสำเร็จของตัวเอง จะถูกมองว่าหลงตัวเอง และอาตมาคิดว่านี่เป็น mindset อย่างหนึ่งซึ่ง ทำให้เราไม่มีคนที่ไปเปลี่ยนแปลงโลกเหมือนประเทศอื่น เพราะ mindset หรือชุดความคิดแบบนี้มันกดไว้ ว่าถ่อมนะถ่อมนะถ่อมถ่อมมากไปมากไปลืมไปเลย ว่าเราควรจะทำอะไรหรือเราควรจะเป็นอะไร ถ่อมมากจนมันกดตัวเอง ใช่ไหม ฉะนั้น เรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัวนั้นคุณต้องไป ให้ถึงฝันตั้งฝันไว้ให้สูงสุดเพราะฝันนั้น มันไม่ต้องเสียเงินอะไร ใช่ไหม ไหนๆฝันแล้วก็ฝันให้มันสูงที่สุดตั้งเป็นมาตรฐานให้สูงส่วนจะทำได้แค่ไหนเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่สำหรับอาตมานะเวลาอาตมาฝันเนี่ยอาตมาไม่เคยเผื่อประตูแพ้เลย ถ้าเราเผื่อประตูแพ้แสดงว่าคุณพร้อมที่จะแพ้ด้วย อาตมาบอกตัวเองว่าอาตมาไม่พร้อมจะแพ้หรอก มาเนี่ยก็เพื่อชนะเท่านั้นแหละ ถ้าเขียนหนังสือก็ต้อง ให้คนทั้งโลกอ่านเลย ไม่ได้เขียนเพื่อจะไปประดับชั้นหนังสือหรอก ทำอะไรก็ตามตั้งเป้าไว้ให้สูงที่สุดแต่ถ้ามันไม่เป็นไปดังหวังล่ะกลัวคนจะมาว่าไหมแต่มาบอกนั่นมันเรื่องของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของอาตมา เวลาฉันล้มคุณจะว่านั่นมันเรื่องของคุณ ตอนเรามาเกิดเราไม่ได้ขอประชามติใครมาเกิดนี่ ฉันจะทำอะไรฉันก็ไม่ต้องถามก็ได้มั้งทำเลย สำเร็จหรือล้มเหลว มันก็คือตำนานแห่งชีวิตของเรา จะดีจะชั่วมันคือตำนานแห่งชีวิตของเรา ดีกว่าคนที่เกิดมาแล้วมานั่งกลัวอยู่ตรงเนี้ย ทำอะไรสักอย่าง ปีก่อนอาตมาภาพไปมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดก่อนอาตมาภาพไปอาทิตย์หนึ่งเนี่ย J.K. Rowling เธอไปรับปริญญา ดุษฎีบัณฑิตเธอกล่าวสุนทรพจน์ น้องคนหนึ่งก็ถามว่า พี่ ในฐานะศิษย์เก่าฮาร์วาร์ด สิ่งที่หนูกลัวที่สุด คือกลัวว่าเมื่อจบออกไปแล้วเนี่ยจะล้มเหลว ทำไมจึงกลัวอย่างนั้นเพราะว่ามหาวิทยาลัยมันค้ำคออยู่ใช่ไหม มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดอันดับหนึ่งโลกเนี่ยมันค้ำคออยู่ J.K. Rowling ก็บอกว่าน้อง คำแนะนำสำหรับพี่นะ ถ้าน้องกลัวล้มเหลว พี่ขอบอกสั้นๆเลยอย่าเกิดมาเลยค่ะ ไม่รู้จะล้มเหลวยังไงแล้วใช่ไหม แต่แล้วเพราะความล้มเหลวนั่นแหละ มันได้กลายเป็นวัตถุดิบสำหรับแฮร์รี่พอตเตอร์ทั้งหมดเลย พวกเรารู้ไหม ตัวละครแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เกิดมาแล้วเป็นเด็กซึ่ง ติดลบทุกอย่างในชีวิตแท้ที่จริงคือชีวิตของ J.K. Rowling แฮร์รี่พอตเตอร์ถูกกระทำอย่างไรเธอ จำลองมาจากชีวิตของตัวเองทั้งหมด เธออยากมีมนต์วิเศษอย่างไรก็เพราะว่าในชีวิตจริงเธอก็อยากมีมนต์วิเศษเพื่อเปลี่ยนชะตากรรมตัวเองอย่างนั้น เธอเล่าว่าที่แฮร์รี่พอตเตอร์นั้นได้รับความนิยมทั้งโลกก็เพราะว่าเธอปั้นมันจากชีวิต ฉะนั้นแท้ที่จริงความล้มเหลว ไม่ใช่ความล้มเหลวความล้มเหลวคือวัตถุดิบ ความล้มเหลวคือนั่งร้านแห่งความสำเร็จ ความล้มเหลว คือครูฝึกที่สำคัญที่สุด ใครที่อยากประสบความสำเร็จแล้วรังเกียจความล้มเหลว ก็เหมือนคนที่อยากดอมดมกุหลาบแล้วรังเกียจหนาม มันจะเป็นไปได้ยังไง ของมันมาคู่กันนะ ฉะนั้นถ้าเธอรักความสำเร็จเธอก็อ้าแขนรับความล้มเหลวด้วย เพราะยิ่งล้มเหลวยิ่งใหญ่ล้มเหลวดังนะเธอมีเรื่องเล่า ถ้าทำอะไรสำเร็จทั้งหมด ไม่มีใครเล่าหรอก จนบัดนี้แล้วนะชีวประวัติของสตีฟ จ็อบส์ เป็นภาพยนตร์ฮอลลีวูดไปแล้ว3เวอร์ชัน เป็นสารคดีไม่นับไม่ถ้วน แต่ยังไม่มีใครสร้างหนังเกี่ยวกับบิลเกตส์สักเรื่องเลย เพราะมันสำเร็จง่ายเกินไป แต่สตีฟ จ็อบส์เป็นตำนานเพราะดราม่ามันเยอะ ฉะนั้นเราอยากทำอะไรแล้วล้มเหลวบ้าง ถูกด่าบ้าง ถูกหัวเราะเยาะบ้างถูกดูถูกบ้างถูกสมเพชบ้าง จำทุกคนที่พูดถึงเราในทางลบไว้ทั้งหมด แล้ววันหนึ่งจัดงาน Thank you Party วันที่เราสำเร็จเชิญคนเหล่านี้มาร่วมทั้งหมดเลย อาตมามีลูกศิษย์คนหนึ่ง เป็นเจ้าของร้านอาหารไทยในสหรัฐอเมริกา7 ร้าน เป็นเศรษฐี สะสมรถหรู มีพื้นที่ส่วนตัวเป็นบล็อกใหญ่ๆเลย อยู่ใจกลาง รัฐใหญ่ๆแห่งหนึ่งในอเมริกา อาตมาถามว่าโยมสำเร็จได้ยังไง โยมบอกว่าก็ที่โยมมีวันนี้ก็เพราะเพื่อนโยม สมัยอยู่เมืองไทยด้วยกันมันดูถูกโยมว่าน้ำหน้าอย่างแกชาตินี้ไม่ได้จับเงินล้านหรอก โยมแค้นที่สุดในชีวิตเลย พอจบปุ๊บโยม ต้องออกมาเมืองนอกให้ได้ เพราะเจ็บใจที่เพื่อนดูถูก เพื่อนเนี่ย เป็นลูกสาวกำนัน เธอจนจนแต่ดันไปเป็นเพื่อนลูกสาวกำนัน ถูกดูถูกตลอดเวลาที่เรียนหนังสือด้วยกันพอจบปุ๊บตะกุยตะกายไปอยู่อเมริกา เป็นโรบินฮูด ทำทุกอย่างจนกระทั่งมีร้านอาหารเป็นของตัวเองและกลายเป็นเศรษฐีนี เก่งไม่เก่งก็ร้านเธอได้รับเชิญให้ไปทำอาหารที่ทำเนียบขาว เก่งไหม วันหนึ่งเธอกลับเมืองไทยเธอไปถอนเงินมาล้านหนึ่ง ใส่กระสอบปุ๋ย โทรเรียกเพื่อน แกมาหาฉันหน่อย ทำไม นะมา พอเพื่อนมาถึงปุ๊บเอาเงินเทจากกระสอบปุ๋ยแบบบ้านๆนะ แกนับให้หน่อยสิ ทำไมฉันต้องนับนะฉันอยากให้แกนับ แกอยากได้ไหมแกอยากได้เท่าไหร่แกนับเอา เพื่อนรีบนับเลย ตอนนั้นแกรู้อยู่แล้วว่านั่นมันล้านหนึ่ง นับเสร็จเท่าไหร่แล้ว ล้านหนึ่งฉันให้แก ให้ทำไม แกจำได้ไหม แกบอกว่าในชีวิตฉันฉันไม่มีสิทธิ์จับเงินล้านนะ ตอนนี้ฉันจับจนไม่รู้จะจับยังไงฉันยกให้แก ทำไมแกต้องยกให้ฉันเอาแกจำไม่ได้เหรอทำไม ตอนเป็นเด็กแกเคยดูถูกฉันว่าฉันจะไม่มีสิทธิ์จับเงินล้านไง เพื่อนบอกว่าจริงเหรอฉันเคยพูดเหรอ เพื่อนพูดจนลืมไปแล้ว แต่คำดูถูกที่เธอลืมไปแล้วมันสร้างเศรษฐีอีกคนหนึ่ง ฉะนั้นถ้าเราอยากประสบความสำเร็จแล้วมีใครมาดูถูกเรานะ โยมอย่าไปกลัวนะ จดชื่อเขาไว้เซลฟี่กับเขา นั่นคือคนโดนใจที่ยิ่งใหญ่ของเรา วันที่เราสำเร็จจัดเลี้ยงเขาในโรงแรม5 ดาว เขาคือครูของเรา นะอันนี้คือสิ่งที่อาตมาจะอยากจะแบ่งปันว่า พลังของความคิด พลังของ ความรัก พลังของแรงบันดาลใจ หรือพลังของแรงดึงดูดมันมีอานุภาพขนาดนี้แหละอาตมาชีวิตไปลองมาแล้วก็ประสบความสำเร็จตามนั้น เอาก่อนจะจบเรามาฝึก สมาธินิดหน่อยนะมีเวลาเหลือไหมเนี่ย กี่โมงแล้วลูก 11:10 นาทีเอาฝึกสมาธิหน่อยดีไหมลูก <coughs> เดี๋ยววันนี้อาตมาไม่ได้มารูปเดียวนะมีพระฝรั่ง2 คนมาด้วย เดี๋ยวภาคบ่ายจะเอาท่านมาเทศนะ เอาเราฝึก Power of Now หน่อย นะ หลายปีมานี้หนังสือที่ขายดี ระดับโลกนะ คือ Power of Now เขียนโดยเอ็กฮาร์ด โชเล่ ชาวเยอรมัน หนังสือเล่มนี้ทำให้คนรุ่นใหม่อ่านกันทั้งโลกเลย และคนสนใจฝึกสมาธิภาวนากันทั้งโลก โอปราห์วินฟรีเองนะเวลานี้ทุกวันนี้ก็ ฝึกสมาธินะกินคลีนอยู่คลีน มีวารสารด้านจิตวิญญาณของตัวเอง ปีก่อน Google เนี่ยก็นิมนต์พระผู้นำทางจิตวิญญาณสายเซน ไปบรรยาย รัฐสภาของอเมริกาเดี๋ยวนี้ก็มีสว ที่เป็นครูสอนสมาธิอยู่ในรัฐสภาและเขียนหนังสือชื่อ Mindful Nation ประชาชาติแห่งการตื่นออกมา ดาราฮอลลีวูดเยอะแยะมากมายสนใจฝึกสมาธิภาวนาทั้งหมด คนหลังสุดก็คือบิลคลินตันอดีตประธานาธิบดีก็ฝึกสมาธิทุกวัน ริชาร์ดเกียร์นั้นไม่ต้องพูดถึงใช่ไหม คนเหล่านี้เป็นคนที่ได้รับประโยชน์จาก พลังของ ปัจจุบันขณะ Power of Now คือพลังของปัจจุบันขณะ ปัจจุบันขณะไม่ได้หมายถึงวันนี้ แต่ปัจจุบันขณะหมายถึง ขณะจิตนี้ มันสั้นกว่านาที สั้นกว่าวินาที ต้องเรียกว่าวิวิวินาที เพราะจิตของเรามันทำงานเร็วมาก ฟ้าแลบหนึ่งครั้งในจิตของเราทำงานเป็นร้อยครั้งไปแล้ว นั่นแหละคือ ขณะจิต ปัจจุบันขณะสำคัญยังไง ปัจจุบันขณะเนี่ย เมื่อเราอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริง มันจะทำให้เราหลุดจากความคิด ในอดีต ความคิดถึงอนาคต เราจะมีความรู้สึกสดๆอยู่ในปัจจุบัน เราจะเหมือน หัวเผือกหัวมันนะ ที่ขุดมาแล้วมันมีดินเปื้อนอยู่ใช่ไหม แล้วเราก็ล้างมันออกจนขาวสะอาดที่สุด นั่นแหละจิตเดิมแท้ของเรา มันขาวสะอาดอย่างนั้น จิตที่ขาวสะอาดอย่างนั้นเป็นจิตที่ มีพลังสร้างสรรค์สูงมาก เหมือน พลังงานนิวเคลียร์ที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อย พอปลดปล่อยออกมาแล้วนี่มันเปลี่ยนโลกทั้งโลกเลย เมื่อพระพุทธเจ้าตื่นรู้ขึ้นมาแล้ว พระองค์เปลี่ยนทั้งโลกเลย เมื่อไอน์สไตน์ค้นพบทฤษฎีสัมพัทธภาพแล้วเปลี่ยนทั้งโลกเลย เห็นไหม เราทุกคนมีพลังแบบนั้น เป็นพลังของจิตปัจจุบัน ทีนี้จะฝึกจิตปัจจุบันให้อยู่กับปัจจุบันได้เนี่ยทำไง เรามีอุปกรณ์อยู่แล้ว คือลมหายใจทุกคนลองหลับตาดู หลับตาลง หายใจเข้าลึกออกยาว ช้าๆดูสิ เข้าลึก ออกยาว เข้าลึก ออกยาว เข้าลึก ออกยาว จากนั้นลองนั่งดูลมหายใจเฉยๆ นั่งดูลมหายใจเฉยๆ หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ อย่าอยากให้มันสั้นอย่าอยากให้มันยาว แค่ดูเฉยๆถ้าจิตมาอยู่กับลมหายใจอย่างแท้จริงความสงบจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ และเมื่อเราสงบจิตจะหลุดพ้นจากความคิดถึงอดีตความคิดถึงอนาคต ชีวิตสดๆณปัจจุบันขณะเกิดขึ้นตรงนี้ ลองนั่งดูสบายๆทำแบบผ่อนคลายที่สุด เราลองลืมตา ขึ้นมา ความคิด ของเรามันไปคนละทิศคนละทางไหม มีใครที่พานั่งลานนิ่งเลยมีไหม การที่มันฟุ้งนั่นน่ะ คือธรรมชาติของมัน แล้วรู้ไหมคุณเสียพลังงานไปวันๆหนึ่งเท่าไหร่ กับการที่มันคิดแบบสเปะสปะ คิดฟุ้งไปหมดเลย มีคนจำนวนมากที่ถูกความคิด ผลักไส ถูกความคิดถ่วงรั้ง ถูกความคิดเล่นงาน บางคนเป็นโรคจิตประสาทเลย บางคนเป็นโรคซึมเศร้าเลย พอเข้าไปในรถไฟสายความคิดแล้วมันพาวิ่งพาตะบึงห่อ หน้าตาไม่เคยสดชื่นเลย แต่งตัวดีแต่หน้าหมองตลอด เพราะในหัวของคุณนั้นมันเกิดการจราจรทางความคิดจลาจลมากเลยเป็นชั่วโมงเร่งด่วนตลอดเวลา คิดเรื่องหนึ่งไม่จบคิดใหม่คิดใหม่คิดใหม่ถูกด่าครั้งเดียวคิดซ้ำคิดซากทั้งคืนทั้งวัน อกหักครั้งเดียวปณิธานตั้งปณิธานชาตินี้ไม่แต่งงาน เยอะแยะมากมายเลย นี่คือไปอยู่ในโลกของความคิดทั้งหมด ฉะนั้นเมื่อเราฝึกจิตให้อยู่กับปัจจุบันเพื่อให้เราเป็นอิสระจากแรงดึงดูดของความคิด มาอยู่กับความรู้สึกตัว คนส่วนใหญ่อยู่ในโลกของความคิด ไม่เคยอยู่ที่นี่และเดี๋ยวนี้ อย่างแท้จริง เขานั่งอยู่ตรงนี้แต่ความคิดพาเขาไปโน่นความคิดพาเขาไปนี่ หลงไปถึงเมื่อวานหลงไปถึงอดีตกังวลไปถึงอนาคต ทำให้พลังงานของชีวิตสูญเสียอย่างมหาศาล ส่วนคนที่อยู่กับปัจจุบันขณะนั้น เมื่อจิตเขานิ่งเมื่อจิตเขาสงบ เขาคิดทีละเรื่อง และทีนี้ทุกเรื่องที่คิด มีพลังมหาศาล ฉะนั้นการฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะคือการเติมพลังงานทางความคิดคือการชาร์จแบตเตอรี่ให้พลังงานของชีวิต ถ้าคุณอยากสงบคุณอยากมีความสุขบางครั้งคุณไม่ต้องบินไปเมืองนอกก็ได้ คุณแค่หาที่เหมาะๆแล้วนั่งลง นั่งสบายๆดูลมหายใจสักครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นคุณจะรู้สึกสดชื่นรื่นเย็นในชีวิตมาก ทำ3 วันนะ คุณจะเห็นตัวเองในอีกมิติหนึ่งอย่างชัดเจน เพราะเราแค่พากันนั่งสั้นๆแค่นี้ ความสงบก็มาแล้วรู้สึกไหม เขาไม่ได้มาจากข้างนอกความสงบนี้เขาอยู่ตรงนี้แหละ เขารออยู่ตรงนี้ ขอเพียงแต่เราหันกลับมาหาเขาเท่านั้นเอง ความสงบก็อยู่ตรงนี้ ความสดชื่นรื่นเย็นก็อยู่ตรงนี้ ความสุขก็อยู่ตรงนี้ ความสว่างไสวแห่งปัญญาก็อยู่ตรงนี้ ฉะนั้นครูของอาตมาท่านติชนัทฮันจึงบอกว่า there is no way to happiness, happiness is the way ไม่มีหนทางไปสู่ความสุขความสุขคือหนทาง ทันทีที่คุณลงมืออยู่กับปัจจุบันขณะนะ คุณสัมผัสแล้วความสุขความสงบ ฉะนั้นเรื่องนี้ ก็ฝากพวกเราไว้ก่อน ภาคเช้าแค่เกริ่นนะ ภาคบ่ายจะมีพระฝรั่งมาสอนฝึกสมาธิเพราะพระรูปนี้เฉียดตรัสรู้แล้วนะ สนุกแน่นอนนะเอาละภาคเช้าพระอาจารย์เอาไว้แค่นี้ ขออนุโมทนาพวกเราทุกคน ที่มาร่วมฟังประสบการณ์ในการเรียนรู้ในการสร้างสรรค์พัฒนาชีวิตของพระธรรมดาธรรมดารูปหนึ่ง ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ตรงนี้ข้อดีทั้งหมดถ้าจะมีขอยกให้เป็นแรงบันดาลใจแก่พวกเราทุกคน และอย่าลืมขอฝากไว้นิดหนึ่งว่าวันไหนที่เราประสบความสำเร็จ ให้คิดถึงโลกใบนี้ด้วย เราจะทำยังไงให้ความสำเร็จของเราเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้โลกนี้ดีกว่าวันที่พวกเรามาถึง ขอให้ทุกคนมีความสุขมีความสำเร็จมีความเจริญงอกงามในชีวิตโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ก็ต้องนะคะ กราบนะคะ <laughs> สาธุ
เอา
<laughs> นะคะ
พาสาธุก่อน
สาธุ
สาธุเป็นไหมลูก
สาธุค่ะ
เวลาสอนฝรั่งอาตมาจะบอกว่า say สาธุ three times <laughs> อีกครั้งหนึ่ง
สา
<coughs>
สา
เอาละเจอกันภาคบ่ายเนาะ
ค่ะ อยากจะ